ซิโมเน อินซากีกุนซือ Inter Milan เปิดใจหลังแพ้ Manchester City ช่วยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผลการแข่งขัน Manchester City ชนะ Inter Milan 1-0 อินซากีกล่าวว่า ผมขอแสดงความยินดีกับลูกทีมของผมพวกเขายอดเยี่ยมพวกเขาเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมเราแพ้นัดชิงชนะเลิศที่เราต้องการชนะแต่พวกเขาต้องภูมิใจเราสมควรได้อะไรมากกว่านี้เช่นเดียวกับแฟนๆของเราที่สมควรได้รับผลการแข่งขันที่แตกต่างออกไป แต่ผมหวังว่าพวกเขาจะมีความสุขที่ได้เห็นแนวทางการเล่นของทีมในค่ำคืนนี้ผมจะไม่แลกเปลี่ยนนักเตะเหล่านี้กับใครและวันนี้ทั้งโลกก็ได้เห็นว่าเราเป็นรองเพียงเล็กน้อยในการดวลกับทีมที่แข็งแกร่งมากๆอย่าง Manchester City เราเสียใจมากแต่เราต้องภูมิใจ ช่วง 25 นาทีสุดท้ายมันรู้สึกเหมือนกับว่าลูกบอลไม่อยากเข้าประตูมันเกิดขึ้นและโชคไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศเรามีทั้งชนคานถูกเคลียร์บอลจากเส้นประตูยิงโดนเพื่อนร่วมทีมกันเองทุกอย่างเกิดขึ้นเราเล่นกับ Manchester City ด้วยจุดแข็งของเราเองและเราทำได้ดีมากแล้ว